สวัสดีค่ะ สวัสดีกันบ่ายวันจันทร์นะคะ เย็นวันจันทร์ดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่ ที่ดินที่นิคมพัฒนานะคะ 399 ตารางวาค่ะ ก็ ที่ดินแปลงนี้เราเพิ่งโพสต์รายละเอียดไปเมื่อวานนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนที่อยากเห็นรูปภาพที่ชัดเจนนะคะ ก็อยู่ในโพสต์ของเมื่อวานค่ะ เราโพสต์ไปเมื่อประมาณก่อนเที่ยงนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เนาะ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนะคะ เนื้อที่ตามโฉนดอยู่ที่ 399 ตารางวาค่ะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ 60 เมตร แล้วก็ด้านลึกอยู่ที่ 27 เมตรนะคะ แปลงนี้ถือว่า มีมูลค่าทางด้านรูปแปลงนะคะ เพราะว่ารูปแปลงเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งด้านที่กว้างที่สุดก็คือด้านที่ติดถนนนะคะ มีความกว้างถึง 60 เมตร พอ 60 เมตรปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราจะแบ่งเป็นแปลงเล็กอะค่ะ จะทำได้ง่าย เพราะว่าเราไม่ต้องเสียพื้นที่ถนนเลยใช่ปะคะ เราอาจจะทำหน้ากว้าง 20 เมตร ก็ทำเป็นบ้านเดี่ยวได้เลยนะคะสำหรับหลังนี้เนาะ หรือว่าอาจจะแบ่งซอยเป็นทาวน์เฮาส์แบบนี้ค่ะอาจจะทำเป็น 10 เมตร ก็ได้ตั้ง 6 หลังนะคะ สมมุติในกรณีที่จะทำบ้านนะคะ แต่ก็เลยทำให้ว่าที่ดินแปลงนี้ค่ะมีข้อดีในด้านความกว้างของหน้าแปลงนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ ถนนหน้าแปลงก็เป็นคอนกรีตเรียบร้อยแล้วนะคะ รถสวนทางกันได้สบายเลยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้เนาะ ตรงนิคมพัฒนาค่ะต้องบอกเลยเลยค่ะว่าราคาของที่ดินนะคะพุ่งสูงขึ้นอย่างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าด้วยนโยบายของรัฐเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับที่ดินโซนนี้นะคะ คือก่อนหน้านี้ต้องย้อนกลับไปประมาณสัก 5-6 ปีเนาะในนิคมพัฒนาเนี่ยก็ยังไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นที่แบบ ที่ไกลตัวเมืองมากนักนะคะ นิคมพัฒนาก็ยังคงเป็นอำเภอหนึ่งของระยองเพียงแต่ว่าอัตราการเติบโตของชุมชนนะคะก็เขาก็เรื่อยๆเนาะใช้คำว่าเรื่อยๆค่ะ ตามจำนวนผู้คนที่อยู่ในนั้น แต่ว่า พอหลังจากที่มีนโยบาย EEC มามีหนึ่งคือ EEC มาก่อนนะคะพอ EEC มาก่อนเนี่ยก็จะเริ่มมีโรงงานอุตสาหกรรมมาตั้งใช่ไหมคะ แล้วพอมี EEC ได้ไม่นานนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนทำให้บริเวณพื้นที่ตรงนี้ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วก็คือการเปลี่ยนสีผังเมืองนะคะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยอาจจะเป็นสีเขียวบ้าง สีเหลืองบ้างนะคะ กลายเป็นว่าถูกจัดโซนเป็นโซนของนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งกลับไปเป็นสีม่วง พอเป็นสีม่วงปุ๊บก็จะมีโรงงานขึ้นมาตั้ง พอมีโรงงานขึ้นมาตั้งก็จะมีพนักงานใช่ไหมคะ พอมีพนักงานเข้ามาแน่นอนละค่ะ สิ่งที่มันจะเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาเกี่ยวเนื่องกับจำนวนพนักงานที่ทำงานในโรงงาน ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นร้านค้า ร้านอาหารแบบนี้ค่ะ ก็เลยทำให้ ที่ดินในเขตนิคมพัฒนาค่ะมีความเจริญขึ้นแบบเท่าตัวเลยก็ว่าได้นะคะราคาที่ดินก็แน่นอนละค่ะ ก็พุ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าด้วยความที่มีความต้องการที่ดินไปทำโรงงานค่อนข้างเยอะนะคะทำให้ที่ดินผืนบริเวณแถวนิคมอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับการนิยมมากขึ้นนะคะพอเป็นที่นิยมมากขึ้นนะคะก็ราคาก็แน่นอนก็พุ่งสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะแต่ว่าอย่างที่ดินแปลงนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมองว่าราคาก็ขยับขึ้นสูงตามราคาตลาดนะคะแต่มันมีข้อดีที่มากกว่าแปลงทั่วๆไปก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่ามีความกว้างของหน้าแปลงที่ค่อนข้างกว้างทำให้ได้ประโยชน์จากรูปแปลงไปด้วยเลยในตัวนะคะก็ ราคาอยู่ที่3.5 ล้านแปลงนี้ค่ะถือว่าคุ้มตรงที่ถ้าสมมุติใครจะแบ่งก็ไม่ต้องเสียพื้นที่ถนนเลยนะคะไม่ต้องเสียพื้นที่ในโฉนดไปทำถนนเรียกได้ว่าอันนี้เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ที่ดินทุกแปลงจะได้แบบนี้นะคะก็นี่คือเป็นข้อดีเนาะแต่ภาพรวมของที่ดินบริเวณแถวนี้ค่ะ อีกข้อดีหนึ่งนะคะในบริเวณของนิคมพัฒนาเนาะ ก็คือว่า พอเขาเปลี่ยนสีผังเมืองใช่ไหมคะพอเปลี่ยนสีไปปุ๊บเนี่ยพอเป็นสีม่วงม่วงลายเข้ามาเนี่ยเป็นถิ่นที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมบางส่วนมันก็จะมีเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในด้านถนนที่แข็งแรงนะคะการซ่อมแซมถนนการเสริมถนนให้หนาขึ้นเพื่อให้แบบว่าเวลาที่รถเทรลเลอร์รถขนถ่ายสินค้าในโรงงานไปมาเพื่อจะขนถ่ายสินค้าจากโรงงานอุตสาหกรรมไปยังท่าเรือไปยังสนามบินแบบนี้ค่ะมันก็ต้องใช้สภาพถนนที่มีคุณภาพดีใช่ไหมคะดังนั้นนะคะโครงสร้างเหล่านี้ ถนนหนทางอะค่ะก็จะถูกขยายไปด้วยการจราจรไปมาก็สะดวกยิ่งขึ้นนะคะทำให้พื้นที่ตรงนี้ค่ะก็ปัจจุบันนะคะถ้าใครเคยมาประมาณ 7-8 ปีที่แล้วมาดูนะตอนนี้ค่ะจะเห็นความต่างเลยจะรู้สึกแปลกตาไปมากๆจากจำนวนบ้านเรือนที่มากขึ้นจำนวนถนนหนทางที่ถูกขยายมากยิ่งขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นข้อดีของคนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้แล้วก็คนที่มีที่ดินอยู่ในบริเวณนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็นี่แหละค่ะเป็นข้อดีของฝั่งนี้นะคะแต่ว่าท่านไหนที่ยังไม่เคยมาก็ลองดูนะคะจะเห็นว่าพื้นที่นิคมพัฒนาค่ะถ้าเกิดใครแบบว่าลองหาที่ดินดูค่ะในนิคมพัฒนาก็จะถูกผู้คนค้นหาในมุมของที่ดินสร้างโรงงานอุตสาหกรรมนะคะเพราะว่าบางส่วนถูกปรับเป็นสีม่วงลายไปแล้วซึ่งสีม่วงลายก็คือเป็นสีม่วงลายก็จะเป็นสีสำหรับการทำอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมพัฒนา พื้นที่นิคมพัฒนาก็จะมี นิคมโรจนะ และก็นิคม WHA มากว้านซื้อที่ดินเอาไว้นะคะ เพื่อจะตั้งเป็นโซนของอุตสาหกรรมค่ะ รองรับของการลงทุนจากต่างประเทศเพื่อจะมาสร้างโรงงานนะคะ นี่ก็คือเป็นผลพลอยได้ในพื้นที่บริเวณนี้นะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่อยากได้ขนาดเล็กลงมา เพื่อจะทำที่อยู่อาศัยค่ะ ก็ยังมีให้จับจองอยู่บ้าง แต่ว่าถ้าสมมติกรณีราคาที่เป็นแปลงใหญ่ 12 ไร่ 24 ไร่แบบนี้ค่ะ ราคาก็จะอยู่ถ้าไม่ใช่สีม่วงลายก็อาจจะแบบประมาณ 2 ล้านปลายแบบนี้ค่ะ หรือบางแปลงที่อยู่ใกล้ถนนสาย 36 อยู่ใกล้ถนนเส้นหลักๆ หรืออยู่หน้าถนนเส้นหลักเลย ก็อาจจะประมาณ 3 ล้านนิดๆแบบนี้ค่ะ ก็ยังมี แต่อย่างแปลงเนี้ย เราต้องบอกเลยค่ะ ไม่ได้อยู่ติดถนนหลัก แต่ว่าเป็นถนนในซอย แต่เป็นถนนในซอยที่มันจะใกล้ 36 มากๆเลยนะคะ ใกล้ถนนสาย 36 ซึ่งถนนสาย 36 ก็คือเป็นถนนสายเชื่อม จากเส้นสุขุมวิทหลักจากกรุงเทพมาเรื่อยๆไปจนถึงจันทบุรีตราดแบบนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะแบบว่า สัญจรไปมาจราจรไปมาได้สะดวกนะคะ แปลงนี้ก็จะเหมาะสำหรับทำ ที่พักอาศัยนะคะ เพราะว่าหน้าปากซอยเห็นไหมคะหน้าปากซอยตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นทำบ้านจัดสรรขายมาแล้วนะคะ ก็ทำเป็นบ้านยกสูงขึ้น แล้วก็พื้นที่หน้าแปลงนี้นะคะ ถ้าเกิดท้ายแปลงลงไปก็จะเป็นที่ slope ลงไปค่ะทำให้บริเวณตรงนี้ค่ะ ถ้าเราอยู่ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็จะเห็นหลังคาบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ด้านท้ายนะคะ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นวิวทิวทัศน์ที่ดีอีกแบบนึงของที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นคร่าวๆเป็นภาพรวมของบริเวณรอบข้างของแปลงนี้ แล้วก็ให้เห็นความเป็นให้เห็นสภาพจริงของที่ดินแปลงนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเนาะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินเปล่านะคะ แปลงนี้ก็อีกแปลงหนึ่งที่แนะนำนะคะ หรือว่าถ้าไม่มั่นใจก็ลองขับรถดูในโซนนิคมพัฒนาหลาย ๆ เส้นทาง อีกมุมนึงนะคะ อยากจะบอกว่านิคมพัฒนาเนี่ยปัจจุบันนะคะ จะมีนักลงทุนชาวจีนมาเยอะมาก เพราะว่า โรงงานที่ตั้งโดยส่วนใหญ่ในนี้ค่ะ โดยส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากคนจีนเนาะ จะเยอะค่ะ ก็ดังนั้นนะคะพอเป็นคนจีนเยอะ แล้วโรงงานที่ตั้งมา แต่ละโรงงานค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะมีจำนวนพนักงานเป็นหลักพันแบบนี้ค่ะ หรือถ้าไม่ถึงพันก็จะเป็นเฉียดเฉียดพัน ดังนั้นพอมีพนักงานเยอะๆอะค่ะ สิ่งที่พนักงานต้องการก็จะเป็นที่พักอาศัยใช่ไหมคะ บ้านในโซนนิคมพัฒนาเนี่ยก็เลยจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ออกจะเป็นคล้ายๆกับบ้านแฝดประมาณนี้ค่ะ อย่างต้นซอยตรงนี้นะคะ เลยทำให้แบบว่าผังรูปแปลงในซอยนี้ค่ะ ก็จะเหมาะสำหรับการทำบ้านเลย บ้านพักอาศัยแล้วค่ะ เพราะว่าเพื่อรองรับพนักงานที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ แถวนี้โรงงานเยอะ พอโรงงานเยอะก็จะมีผู้คนที่ ต้องการที่พักอาศัยอะค่ะ เยอะเหมือนกัน แถวนี้ยังไม่ค่อยมีตึกสูงนะคะ เพราะว่าอาจจะด้วยว่ายังมีพื้นที่ว่างอยู่เยอะ ยังมีพื้นที่ว่างเปล่าให้สามารถทำบ้านเดี่ยวได้อีกเยอะอะค่ะ ก็เลยจะไม่ค่อยเห็นทาวน์เฮาส์มากนัก ไม่ค่อยเห็น คอนโดมากนักประมาณนี้ค่ะก็นั่นแหละค่ะสำหรับ สภาพทั่วไป สภาพแวดล้อมทั่วไปของบริเวณแถวนี้นะคะก็ยังคงมีอัตราการเติบโตอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าโรงงานอุตสาหกรรมก็ยังคงตั้งขึ้นมาเรื่อยๆ มีมาใหม่เรื่อยๆนะคะยังคงขยายได้อีกเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะพอโรงงานขยายขึ้นใช่ไหมคะจำนวนคนที่อยากได้ที่พักอาศัยก็เยอะขึ้นเช่นเดียวกันค่ะตรงนี้ก็เลยจะเหมาะสำหรับคนที่แบบกำลังจะสร้างบ้านขายเนาะหรือสร้างบ้านอยู่อาศัยเองก็ยินดีค่ะหรืออีกมุมหนึ่งก็คือสร้างบ้านให้เช่านะคะก็เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับในบริเวณแถวนี้เนาะท่านไหนที่สนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะคะอยู่นิคมพัฒนาซอย 8 ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่พิกัดเอาไว้ในคอมเมนต์ให้อีกทีนึงนะคะหลังจากไลฟ์จบแล้วเนาะ ก็เรา พูดในภาพรวมของนิคมพัฒนาให้ฟังแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูสถานที่จริงนะคะว่าบรรยากาศดีเหมือนที่เราพูดหรือไม่นะคะเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ สักครู่นะ โอเคอันนี้ก็แป๊บนึงค่ะ เนื่องจากว่าเราที่ดินแปลงนี้จะปล่อยเอาไว้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะก็จะมีหญ้าแบบนี้แหละค่ะ นี่เรายืนอยู่หน้าแปลงนะคะยืนอยู่หน้าแปลงก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไปยืนหน้ารถดีกว่าเนาะตอนนี้ แสงจะย้อนแสงนิดนึงอันนี้เห็นไหมคะเห็นท้ายแปลงใช่ไหมคะนั่นคือท้ายแปลงของเราเนี่ยจะแทบบอกว่าเราเห็นหลังคาบ้านของเพื่อนบ้านเลย นะคะถนนก็เป็นคอนกรีตไปตลอดเส้นทางแล้วค่ะนี่คือหน้าแปลงเราจะได้คอนกรีตทั้งหมดเลยนะคะ ท้ายแปลงของเราก็จะอยู่บริเวณนี้ นี่เพื่อนบ้านท้ายแปลงเราไม่แน่ใจอาจจะกำลังปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อปลูกตะไคร้ เนี่ยค่ะเพื่อนบ้านปลูกตะไคร้เอาไว้แต่อันนี้คือเป็นโซนของเรา โซนของแปลง399ตารางวาค่ะตอนนี้ก็จะมีหญ้าเยอะหน่อยถือเป็นที่ว่างเปล่านะคะ ค่ะเนี่ย แล้วก็ดูหลังคาเพื่อนบ้านจะเป็นแบบนี้ นี่ ด้านท้ายตรงนี้จะลึกอยู่ที่27เมตรนะคะ ด้านนี้เนาะจากถนนนะคะ จากถนนตรงนี้ ไปจนสุดด้านหลังด้านหลังอาจจะมีกำแพงค่ะก็จะเป็น27เมตรส่วนด้านหน้าแปลงอะค่ะจะ60เมตรนะคะโดยประมาณเนาะโดยประมาณค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามเวลาที่เราจะแบ่งซอยอะค่ะเราก็ ตัดได้เลยนะคะไม่ต้องมีพื้นที่ถนนภายในแล้วนะคะเพราะว่าเราใช้ถนนหน้าแปลงเป็นเกณฑ์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ท้ายแปลง แปลงติดกันด้านหลังนะคะก็จะ อันนี้ปลูกตะไคร้เนาะแล้วก็ท้ายลงไปอีกก็ยังเป็นที่ว่างน่าจะปลูกสับปะรดนะคะส่วนฝั่งตรงข้าม เนี่ยค่ะก็ยังเป็นที่เปล่าแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไม่แน่ใจเขาอาจจะแบบว่าทำเป็นลานจอดรถเอาไว้นะคะเพราะว่าเห็นลงหินเอาไว้เนาะแต่ว่ายังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรค่ะยังเป็นที่ว่างๆอยู่ ไกลๆท่านถ้าทุกคนมองไกลๆดูนะคะ จะเห็นสีขาวๆค่ะ นั่นก็เป็นโรงงานนะคะ เป็นโรงงานเนาะ ค่ะ โดยโซนแถวนี้ก็จะเป็นโรงงาน ท้ายของเรานูนเห็นหลังคาสีมืดๆหน่อยสีเทาอะค่ะ นั่นก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ฝั่งท้ายก็จะเป็นหมู่บ้านค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับบริเวณแถวนี้ จริงๆแล้วนะณปัจจุบันนะคะเขาจัดโซนที่เป็นโรงงานเอาไว้แล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่าโรงงานบางโรงงานอะถูกตั้งขึ้นมาก่อนที่จะทำผังออกมานะคะทำให้แบบบางครั้งเราอาจจะเห็นโรงงานไปรวมอยู่ใกล้ๆกับ หมู่บ้านจัดสรรแบบนี้ค่ะ ซึ่งไม่ได้ผิดเนาะเพราะว่าโรงงานสร้างมาก่อนเนี่ย ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันพอเขาจัดผังสีที่ชัดเจน จัดโซนที่ชัดเจนแล้วอะค่ะ ก็จะเห็นภาพว่าบ้านหมู่บ้านที่เกิดขึ้นใหม่ๆ ก็จะอยู่ในโซนที่ปลอดภัยนะคะ เนี่ยค่ะเราก็ยืนอยู่หน้าแปลง นี่คือถนนหน้าแปลง จะบรรยากาศจะดีมากค่ะ ก็ลมพัดสบายๆ แทบไม่ได้ยินเสียงเพื่อนบ้านเนาะอาจจะมีเสียงรถยนต์บ้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ซอยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นขนานไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไปฝั่งนี้เราก็จะไปถนนสาย 36ละค่ะ ง่ายๆ ฝั่งที่อยู่ต้นซอยจะเป็นเนินสูงนะคะ ที่ดินก็จะ slope มาจาก หน้าปากซอยเอียงลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงท้ายแปลงอะค่ะ ท้ายแปลงเราก็จะต่ำกว่าของเรา ของเราถือว่าอยู่ตรงระดับกลางซอยนะคะ แล้วก็เดินดูเรื่อยๆ มีบางช่วงที่ ถ่ายเอาไว้แบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ก็เดินดู ภายในก็เป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าดูจากระดับดินภายในนะคะ แล้วก็เทียบกับถนนหน้าแปลงเนาะ ก็ตรงระดับดินภายในอาจจะต่ำกว่าถนนหน้าแปลงอยู่บ้างนะคะ ถ้าเกิดใครซีเรียสเรื่องระดับดินก็อาจจะต้องปรับเสริมขึ้นหน่อย แต่ในมุมสภาพความเป็นจริงแล้ว เนื่องจากแม้ว่าที่ดินนะคะมันจะต่ำกว่าถนนด้านหน้าใช่ไหมคะ แต่ว่าระดับดินตรงนี้ค่ะ ในแปลงอะค่ะ ถ้าเทียบกับหลังด้านหลังด้านท้ายแปลงอะค่ะ ของเรายังสูงกว่าท้ายแปลง ดังนั้นถ้าไม่ถม ก็ไม่น่าจะติดขัดอะไรนะคะ เนาะเนี่ยค่ะ ภายในก็จะเป็นแบบนี้ ภายในก็จะเป็นหญ้าแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ปลูกอะไรเนาะ ปล่อยทิ้งไว้ก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีหญ้าเกิดขึ้นนะคะ อ้อแต่ถ้าเราเทียบระดับระหว่างเพื่อนบ้านแบบนี้ค่ะ เพื่อนบ้านก็จะมีระดับพื้นของเขาที่สูงกว่าเราอยู่เนาะ แต่ของเราก็จะสูงกว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ท้ายแปลงอีกเหมือนกันค่ะ ก็จะ ลดหลั่นกันลงไปค่ะ ประมาณนี้สำหรับพื้นที่ภายในนะคะ ให้เห็นสูงๆเลยเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะมีหญ้านิดหน่อย ก็ไม่น้อยค่ะเยอะอยู่ <laughs> ถ้าไม่ตัดอ่ะถ้าไม่ตัดบางทีอาจจะปล่อยไว้แบบนี้ก็เดี๋ยวหน้าฝนรอบหน้าเนี่ยจะหนากว่านี้นะคะ อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนหน้าแปลงนะคะเป็นคอนกรีตตลอด ส่วนไฟฟ้า จะเห็นว่าไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่บ้านหลังนี้มาก่อนแล้วก็ไฟฟ้าเส้นนี้ก็จะดึงไปที่ บ้านที่อยู่ท้ายซอยนะคะส่วนเราอะค่ะก็สามารถจ้ำจากตรงนี้ได้เลยหรือไม่ก็ตั้งเสาเพิ่มเข้ามาในแปลงได้นะคะ แล้วก็ประปาก็อยู่ฝั่งหน้าแปลงอยู่แล้วนะคะไม่ติดขัดอะไรสำหรับประปาเนาะเพราะว่าฝั่งหลังแปลงก็เป็นบ้านพักอาศัยอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นภาพคร่าวๆในพื้นที่จริงของแปลงนี้เดี๋ยวเราให้เห็นอีก <laughs> มองไปท้ายแปลงอีกทีนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนี่คือภายในก็จะเป็นแบบนี้ เรียกได้ว่าแปลงนี้ได้บรรยากาศนะคะได้บรรยากาศที่ค่อนข้างดีมาก เป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับทำที่พักอาศัยเนาะสำหรับทำที่พักอาศัย แล้วก็หรือว่าจริงๆแล้วสมมติในโซนนี้นะคะถ้าเกิดว่าอีกมุมหนึ่งที่เหมาะกับโซนนี้ก็คือ ซื้อเก็บเอาไว้ซื้อเก็บหรือไม่ถ้าซื้อเก็บไว้ก็ปล่อยให้เช่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะโซนนี้ค่ะนอกจากว่าจะมีคนเช่า ทำสวนเกษตรเนาะแต่ว่าที่ดินหนึ่งไร่เนี่ยอาจจะทำได้ไม่เยอะก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือคนจะมาเช่าเป็นที่จอดรถอะค่ะประเภทรถหัวลากรถเทรลเลอร์รถ10 ล้อแบบนี้ค่ะเพราะว่าโซนนี้พอเป็นโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมคะก็จะมีรถขนส่งสินค้าที่ต้องเข้าออกอยู่บ่อยๆทำให้ธุรกิจที่เสริมขึ้นมาหลังจากที่ตรงไหนที่มีโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นเยอะก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งนี่แหละค่ะ พื้นที่ตรงนี้ก็เลยจะเหมาะสำหรับการทำที่พักอาศัยทำที่จอดรถทำให้เช่าทำโกดังแบบนี้เนาะก็เหมาะเหมือนกันค่ะสำหรับท่านไหนที่อยากได้ที่ดินสักแปลงแล้วไม่รู้ซื้อไว้จะทำอะไรนะคะก็สามารถซื้อไปแล้วแล้วก็ปล่อย ติดป้ายให้เช่าได้นะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับข้อดีของที่ดินแปลงนี้แต่ว่าข้อด้อยของเขานะคะพูดข้อดีแล้วก็ต้องพูดข้อด้อยด้วยเนาะข้อด้อยของแปลงนี้เท่าที่เห็นนะคะด้วยความที่ เราไม่ได้ติดถนนหลัก เราจะเข้ามาในซอยอีกทีนึงนะคะแล้วก็ มองในข้อด้อยก็จะมีเพียงแค่หนึ่งก็คือเราอาจจะต้องถมด้วยระดับในระดับดินที่มันอาจจะต่ำกว่าถนนหน้าแปลงแต่จะมีข้อด้อยอีกด้านหนึ่งก็คือว่าพออยู่กลางแปลงใช่ไหมคะหมายถึงว่ากลางซอยอะค่ะสมมุติว่าเราจะทำ พออยู่กลางปุ๊บพอเราจะทำบ้านเนี่ย สามารถทำได้ไหมทำได้แต่ว่าเราอย่าลืมว่าก่อนจะถึงเราก็เป็นบ้านด้านหลังเราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นบ้านหรือไม่อะค่ะก็เลยทำให้แบบว่าถ้าเราทำตรงเนี้ย มุมมองในการที่เราจะทำที่พักอาศัยบางครั้งลูกค้าที่มาหาเราอะค่ะก็อาจจะนึกว่าอยู่ตรงกลางจะ ดูแบบโดนบีบแบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นข้อด้อยบางส่วนบางมุมของลูกค้านะคะไม่ใช่ข้อด้อยทั้งหมดเนาะแล้วแต่ว่าเราจะปรับโครงสร้างภายในแบบไหนนะคะแต่ข้อดีก็อย่างที่บอกมีข้อดีที่เยอะกว่าข้อด้อยเลยในอย่างน้อยเลยก็คือเรื่องรูปแปลงอะค่ะที่เป็น ลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็หน้าแปลงมีด้านหน้าแปลงที่กว้างติดถนนถึง 60 เมตรทำให้เราจัดสรรประโยชน์พื้นที่ภายในได้ดีพอสมควรนะคะ ได้ดีมากๆเลยแหละ เพราะว่าพอหน้าแปลงกว้างค่ะ เราจะทำตรงไหนเป็นประตูทางเข้า เราจะแบ่งแปลงไหนขายก่อนเราก็ทำได้นะคะ นี่คือเป็นข้อดีของเขานะคะ ก็เลยทำให้ราคา3 ล้าน 5ในแปลงนี้เป็นราคาที่เหมาะสมกับราคาของที่ดินนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ เดี๋ยวพอเราคุยกันจบอะค่ะ เดี๋ยวจะใส่พิกัดเอาไว้ให้นะคะ เผื่อจะลองเช็คบริเวณรอบๆดูค่ะว่า อุ้ย อุ้ยตกใจขอโทษที เดี๋ยวจะใส่พิกัดเอาไว้ให้นะคะ เผื่อว่าท่านไหนอยากลอง เช็คพิกัดรอบๆ เช็คพิกัดรอบๆในที่นี้หมายความว่า จริงๆ เวลาที่เราจะซื้อที่ดินหนึ่งแปลงเนาะ นอกจากเราจะไปซื้อเราจะไปมาดูที่ดินจริงแล้วอ่ะเราควรจะดู รัศมีประมาณ 5 กิโล 10 กิโลใช่ไหมคะว่าในรัศมีที่ใกล้เคียงอ่ะมันมีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง ให้เราสังเกต ให้เราได้ คาดการณ์ได้ว่าอนาคตที่ดินแปลงนี้มันจะดีแค่ไหน เราซื้อเอาไว้มันจะมีโอกาสเติบโตได้มากแค่ไหน จากการที่เราสามารถดู ความหนาแน่นของสภาพแวดล้อมค่ะลองดูได้ค่ะ แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือว่าพอเราเห็นสภาพแวดล้อมตาม Google Map หรือตาม Map ไปแล้วนะคะ ก็อยากให้ลองมาขับรถดูบริเวณรอบๆอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าในบางครั้ง ใน map หรือใน Google Map อะค่ะ ภาพมันไม่ใช่ภาพปัจจุบัน มันอาจจะเป็นภาพเมื่อ3 เดือนที่แล้ว หรืออาจจะเป็นภาพเมื่อปีที่แล้วแบบนี้ค่ะ แต่ในระยะเวลา ที่เปลี่ยนแปลงไประหว่างภาพใน map อะเนาะกับภาพปัจจุบันบางทีมันต่างกันอยู่ดังนั้นนะคะพอเห็นภาพรวมๆของใน Google Map แล้วยังไงก็ลองมาเช็คดูสภาพความเป็นจริงอีกทีนึงนะคะ จะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะว่าคำว่าที่ดินสวยแล้วก็ที่ดินที่มีรูปแปลงที่ดีค่ะ เป็นลักษณะไหนนะคะสำหรับผืนนี้นะคะ เราก็เชียร์แล้วก็ แนะนำค่ะอยากให้มาดูก่อนค่ะ แล้วก็ลองเทียบกันหลาย ๆ แปลงว่าในพื้นที่บางพื้นที่ที่เป็นราคาเดียวกันนะคะ สมมติราคาอาจจะต่ำกว่านี้หน่อยนึง แต่สิ่งที่มันจะต่างกันก็คือรูปแปลงที่ดินนะคะ เราเชื่อได้เลยค่ะว่า เราไม่สามารถที่จะแบบว่าสมมติลูกค้าบอกว่าอยากได้ที่ดินสัก1 ไร่ ในหน้าแปลงที่กว้างที่สุดแบบนี้ค่ะ บางทีมันจะหายากมาก เพราะว่าโดยส่วนใหญ่คนที่แบ่งอะเนาะก็จะพยายามจำกัดหน้าแปลงให้ได้น้อยที่สุด เพราะหน้าแปลงคือส่วนที่ทำเงินส่วนที่สามารถเพิ่มราคาได้เยอะค่ะ แต่แปลงนี้เราให้หน้าแปลงกว้างถึง3ขอโทษที60 เมตรนะคะ ดังนั้นแปลงนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงที่ได้มูลค่าเพิ่มจากรูปแปลงนะคะ ใครสนใจแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้คงต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนมาทักอยู่ข้างหลังเสียงดังเกินไปหน่อย แล้วก็ แอบกลัวด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เดี๋ยวยังไงจะใส่พิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ลองเช็คดูอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนไม่ยอมเข้าบ้าน <laughs> เรามาครั้งแรกเขาเลยอาจจะมาทักทาย